สวัสดีค่ะพี่น้องบ้านพยุงวงศ์ยินดีต้อนรับค่ะบ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะ วันนี้ประดมพาพี่น้องมา ชมเพื่อทบทวนในงานเนื่องจากงาน นิทรรศการแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านมาในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้อง เป็นนิทรรศการที่แต่ละอำเภอเพิ่นนำสิ่งต่างๆมาจัดไว้ให้พี่น้องเฮาได้ย่างชมค่ะ ตัวนี้ก็คือกระติบข้าวใหญ่ค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นภาชนะสำหรับบรรจุข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วของภาคอีสานค่ะ ตัวนี้ก็คือเกวียน เกวียนนี่เป็นยานพาหนะสองล้อที่ทำจากไม้ค่ะ ใช้บรรทุกสิ่งของในสมัยเก่าของภาคอีสานค่ะพี่น้อง หรือภาคอื่นบางที่เพิ่นก็ใช้ นี่ค่ะ จะใช้วัวในการ หรือบ้านเขาเอิ้นว่างัวในการเทียมเกวียน ทั้งเกวียนนั่นก็มีจะมีกระเชอสำหรับใส่สิ่งของค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลาค่ะพี่น้อง เป็นหลา สำหรับปั่นด้ายปั่นไหม เป็นเครื่องปั่นด้ายกอไหม นี่ค่ะ กอไหมกอด้ายใส่หลอด เวลาเอาไปทอผ้าค่ะพี่น้อง ตัวนี้คือหลอดสำหรับกอด้ายหรือกอไหมใส่ค่ะพี่น้อง เพิ่นนำมาแสดงโชว์ไว้ หนูหนูก็สนใจ อ่า วิธีเพิ่นกอเพิ่นก็จะหมุนจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้คืออักค่ะพี่น้อง อัก อันนี้คือกระสวย กระสวยสำหรับใส่หลอดด้ายเวลาไปทอผ้าค่ะ เฮ็ดจากไม้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็นำมาให้แสดงให้โชว์ให้ชมนำ เป็นของเก่าค่ะพี่น้อง ของเก่าจริงๆที่นำมาให้ พี่น้องเราได้รับชม ส่วนตัวนี้ก็คืออักค่ะพี่น้อง อักก็คือ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพันเส้นด้ายให้เป็นระเบียบเวลาเอาไปกรอใส่หลอดก็จะง่ายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอามาแสดงให้พี่น้องเราได้รับชม อักค่ะ เขาเอิ้นว่าอักค่ะพี่น้อง มีหลายรูปแบบค่ะอัก ตัวนี้ก็เอิ้นว่าฟืมค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็อักค่ะ อันนี้ฟืม สำหรับทอผ้าค่ะ ตัวนี้คือหลาสำหรับปั่นด้าย ปั่นไหมค่ะตัวนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่รับชมประดมนำสิ่งดีๆของเก่าในภาคอีสานของเฮามาให้พี่น้องได้รับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีโชคดีมีชัยจ้า